สวัสดีค่ะ
สมหวังสมหวัง นี่กับอันนี้ เอาเนี่ย
วันนี้มา
เอานมสด
ร้านเซ็งเซียมอี เซ็งเซียมอีบางแสนนะคะ
ไม่แต่ของพี่ ว่าเด็กน่าทาน
วันนี้เราจะกินอะไรดี ดูสิ เดี๋ยวนะ น้องไอตัว เซ็งเอาเซ็งเซียมอี เซ็งเซียมอีทานนี่จ้ะ เซ็งเซียมอีหนึ่ง นี่ คน เครื่องจุกๆเลยนะ ฉ่ำมากเครื่อง เรามาดู ทุกคน ไม่กินกันหรอ กินไหม
แต่ขออนุญาตถ่าย นิดเดียวตักกินได้เลยปกติ
ไม่ดูเลยอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้จะเป็นเมนู
ตั้งบนนี้ได้นะ
อะไรปะ เซ็งเซียมอีนะคะ นี่ ก็จะเป็นแบบสมุนไพร นี่ ดูนะทุกคน เป็นแบบ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะมาตุรากบัวเหรอ
รากบัว
แบบ เป็นแบบจริงๆก็คือน้ำลำไยอะเนาะใช่ไหม ก็จะมีถั่วต่างๆนานา เยอะมากนะคะ ก็จะมีถั่วต่างๆนานาเยอะมากตัวนี้ ตัวนั้น
แล้วต้องการความหวานเรา
อร่อยไหม ของอร่อยไหม อืม เมื่อกี้มีคนบอกว่าไม่กิน <laughs> นี่น่ารักกินเพิ่ม
น่ารัก
อืม อืม
เอา
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยหวานมากแล้วเนี่ย
งั้นมันต้องเติม นี่ก็หวานเจี๊ยบ
น้องแอนเอาช้อนมาชิมเหรอ ฮะ ไม่ไหวแล้วเหรอ อันนี้คือเมนู เซ็งเซมอีนะคน
อืม ไม่กินเลย ที่บอกว่าสีมันน่ากลัวต้องเรื่อง
ขอบคุณค่ะ
สีฟ้าเป็นสีที่ ไม่สวย ที่บอกว่ากับที่หวานได้
ช้อนมาชิมไหม
เชิญชวนเชิญชวน
เหมือนกินไอ้เนี่ย สมุนไพร
หรอ
ก็ดู
จริงไม่ได้อะไรนะอะไรนะ
ไม่หวานมาก
ไทยสลับอย่าง ไทยต้นไทยต้นสลับ
อะไรนะคะ
มีไม่เสีย
ตึงเข้าไปดูดิว่าเห็นปะมันขึ้น
พูดอะไร
จำกัด
เขาบอก C I
อืม
บอกแห้ว ผมบอก
ไม่พูดอะไรสักอย่างเลยมันจำกัด
พูดอะไรอ่ะ
ไม่เห็นอะไม่เห็น10 นาที
มาเลยค่ะว่า
แต่เดี๋ยวลงวิดีโอได้อยู่
เขาเลยชอบแซวว่าเป็นแห้วมาบอกหวัง
พูดอะไรอ่ะ
สมุนไพรหรือเปล่าสมุนไพรไม่ได้ไง
มาเข้ามา
ทำไมอ่ะ
เพราะสมุนไพรมันสื่อว่าเตยพูดคำว่าสมุนไพรอ่ะ
ไม่ใช่ พูดว่าน้องแอนเอาช้อนมาตัก
กิน
ไม่ใช่มีคำว่าพูดสมุนไพรเลย
พี่พูด
สมุนไพรด้วยไม่สมุนไพรพูดทีหลัง
หรอ
ขนาดมันตัดแล้วเนี่ย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันอ่ะ
นั่นน่ะดิ
อ่อนแอมาก
ฮะ
ที่มันสื่อไปในทางที่แบบไม่ดีอะไรสักอย่าง มันรวมหมดอะ
หนูก็เพิ่งรู้จากพี่รถเหมือนกันเนี่ย
ไม่ดีไง
ก็สมุนไพรไง
เอ้า ตัวเองพูดอีกแล้วเนี่ยโดนจำกัดอีก
มันกัดไปแล้ว10 นาทีอะมองไม่เห็นหรอก
อืม อืมเข้ามา เอาที่อะไร
แต่
ตอนนี้มันไม่หวานนะ
หรอ
น้ำอ่ะ
ที่สั่งไม่หวานเลยเหรอ
อืมแต่พวกเนี้ยมันมีความหวานนิดนึงไงค่ะ
ไอเนี่ยเขาต้องแช่น้ำหวานไงให้มันอยู่ได้นานอะ
อืม
พวก เขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องอะท็อปปิ้งอะ
อืม
มันต้องอยู่ในน้ำตาลอะมันถึงจะอยู่ได้นาน
เนาะ แต่เมื่อก่อนอะน้ำมันจะหวานเจี๊ยบเลยนะ เห็นไหม เออเห็นไหม
ดูดู ดู
จำกัดอะไร แล้วมันจำกัดอะไรอะ
อาจจะจำกัดคนคนอื่นอะที่ไม่ใช่คนเป็นเพื่อน
ลองดู พุทราเม็ดเบลเลอร์เลยอะ แล้วก็ มีถั่วอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เม็ดบัว
เนาะ เนี่ยเมื่อกี้
ลู กข้าวบาลี
เหรอ
2,222
ขวดอะ เนาะ
ข้าวบาลี
ฮะ
ข้าวบาลี
อันนี้มันแป้งปะ
แป้ง
เขาว่าเข้าใจว่า พอดีอันนี้มันเป็น
ยังไลฟ์อยู่ปะคะ
ไปแล้วคนบ๊ายบาย